รถถังกับน้องโอ๋ใครจะชนะ อันนี้เป็น คู่แบบสุดยอดจริงๆ ในประวัติศาสตร์มวยไทยทำไม น้องโอ๋เป็นตำนานเป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นนักมวยหลายเส้น แต่เขาฮอตเป็นไปได้ไง ตอนนี้เขาอายุ 38 แต่เขาเป็นฮอต 15 ปีก่อนเขาเป็นฮอตด้วย มันแบบ <coughs> มันมาก มวยฝีมือ อาวุธคม ฉลาดมาก แต่รถถังยังเด็กๆเด็ก10 กว่าปีนะ รถถังทุกคนรู้ fight IQ สุดยอดฉลาด ใจร้อยจริงๆ จะมาบุก แต่ ตามันตาดีมากแล้วก็ไม่เสียหลักด้วย ใครจะชนะ 50-50 พูดตรงๆ 50-50 มันแล้วแต่ยก4ยก5ผมว่าใครมีแรงพอป่ะ เพราะว่าน้องโอ๋อายุ 38 เราต้องดู เขาจะมีแรงพอเปล่า ถ้าเกิดไม่มีแรงไม่พอ อันตรายนะยก4ยก5แต่สูสีมากจริงๆ เพราะว่า น้องโอ๋เขาเป็น แบบยังฮอตเลยอ่ะ ไฟยัง หิวข้าวแบบนั้นอ่ะ